สเปย์นะครับสามารถใช้ใครได้บ้างครับอย่างแรกครับก็คือกับเด็กอายุ2ปีขึ้นไปครับสามารถใช้งานได้อย่างไม่มีปัญหาครับข้อที่2นะครับคนปกติทั่วไปครับผู้ชายผู้หญิงสามารถใช้ได้หมดครับอันที่3นะครับคนที่ป่วยเป็นโรคครับสามารถใช้งานได้ครับเพราะเนื่องจากสเปย์แล้วมันการรีเฟรนะครับไม่ดูดซึมลงสู่ผิวหนังครับไม่เกิดการสะสมครับจึงสามารถใช้แด้อย่างไร้ปัญหาและไม่มีผลกปริยากับยาใดๆครับข้อที่4ี่นะครับคนท้องครับจากข้อที่3นั่นเองครับก็อธิบายชัดเจนแล้วว่า ตัวของสเปรย์เองนะครับไม่ถูกดูดซึมลงใต้ผิวหนังครับดังนั้นคนท้องนะครับก็สามารถใช้อย่างไรกังวลครับข้อที่5นะครับเหมาะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายครับเพราะเนื่องจากว่าในส่วนผสมนะครับไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์น้ำหอมครับและเป็นสนารกัดจากธรรมชาติครับ การใช้สเปรย์นะครับสำหรับใครนะครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดแล้วกังวลใจนะครับเช่นเกิดการแสบบ้างบางคนโกนขนรักแร้แล้วเกิดการแสบหรือรวมถึงว่าเป็นสิวบ่อยๆที่เวนใต้รักแร้นะครับอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งครับที่เกิดจากการแพ้สารต่างๆครับที่อยู่ในผลิตภัณฑ์พวกดับกลิ่นกายนะครับก็สามารถใช้ตัวนี้ครับผลิตภัณฑ์รีเฟซได้อย่างไร้กังวลครับเพราะเนื่องจากที่ผมบอกแล้วครับว่าผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสาหรับเด็กก็ได้ครับผู้ใหญ่ก็ได้ดังนั้นจึงเป็นสูตรที่อ่อนโยนครับเหมาะในการเลือกใช้ในนกกกกาารดับิ่ยทุชววง